ไปต่อไม่รอแล้วนะนะคะสำหรับ BamBam แล้วก็ซึงกิค่ะที่พาเพลง Who Are You นะคะทะลุ 10 ล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ Who Are You ค่ะปล่อยมิวสิกวิดีโอให้ได้ติดตามชมกันไปตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2564 ที่ผ่านมานะคะสำหรับพรีซิงเกิล Who Are You ของหนุ่ม BamBam ที่ควงพี่สาวคนสวยซึงกิ Red Velvet มาร่วม featuring ด้วยนะคะผ่านไปเพียงไม่ถึง 2 วันนะคะล่าสุดค่ะ 14 นาฬิกาของวันที่ 30 ธันวาคมนะคะยอดวิวทะลุ 10 ล้านวิวค่ะแถมยังนั่งแท่นเทรนด์มาแรงอันดับที่ 3 ใน YouTube อย่างต่อเนื่องจ้า งานนี้นะคะ Orbis ค่ะจัดให้พร้อมกับปล่อยคลิป dance version ให้ได้ชมกันแบบเป็นของขวัญฉลอง 10 ล้านวิวเชื่อว่าสเต็ปต่อไปนะคะเตรียมคอนเทนต์ไว้อีกมากมายแน่นอนนะคะส่วนใครที่กำลังคิดถึงหนุ่ม BamBam นะคะสามารถตามไปเจอกันได้ที่งานเขาดาวพัทยาค่ะ ไปดูต่อนะคะกับผลงานของ BamBam ค่ะติดอยู่ใน Tofumpop Top 20 Song of 2021 ค่ะโดย BamBam กับ riBBon นะคะอยู่ในอันดับที่ 8 นะคะเป็น member คนเก่งชาวไทยแห่ง GOT7 นะคะผูก riBBon มัดใจแฟนๆทั่วโลก ได้อยู่หมัดกันเลยทีเดียวนะคะสร้างปรากฏการณ์กวาดอันดับที่ 1 iTunes Top Album Chart ใน 34 ประเทศทั่วโลกค่ะและเพลง Title Track riBBon นะคะยังเป็นอันดับที่ 1 บน iTunes Top Song Chart ใน 29 ประเทศทั่วโลก นอกจากนี้นะคะ riBBon ยังยืนอยู่บนอันดับที่ 1 ของชาร์ต Real Time เกาหลีใต้อย่าง Genie ได้อีกด้วยค่ะถือว่า BamBam นะคะเริ่มต้นเส้นทางศิลปินเดี่ยวด้วยความสำเร็จทั้งในเกาหลีใต้ได้อย่างตั้งใจนะคะแล้วก็ยังคงครองใจแฟนๆในต่างประเทศได้อย่างเหนียวแน่นจ้ะ โอเคค่ะคลิปนี้นะคะดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะหากคุณชอบใจค่ะฝากกด subscribe นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า